สวัสดีครับนายแพทย์กรวัฒน์เหล่าศรีศรีนะครับ ศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ วันนี้ก็พาพวกเรามา เยี่ยมชมธรรมชาติในต่างจังหวัดนะครับเนาะแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการตกหล่นข้อมูลความรู้ประจำสัปดาห์เนาะ คิว แอนด์ เอ คำถามคำตอบนะครับจากทางบ้านเนาะก็วันนี้ก็มาในหัวข้อเรื่อง เสริมจมูกมานะครับสักระยะหนึ่งแล้วก็ปลายจมูกมันสั้นลงเชิดขึ้น เกิดจากอะไรนะครับเนาะก็ ลองลองมารับชมกันนะครับว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับเนาะจะได้ รู้เท่าทันแล้วก็ป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้นะครับ ก็คือ สาเหตุก็จะแบ่งใหญ่ๆเป็นสองอย่างนะครับก็คือหนึ่งก็คือ มี แต่กำเนิดซึ่งเราจะตัดทิ้งไปนะครับเพราะอันนี้เราจะพูดถึงกรณีที่ผ่าตัด เสริมจมูกมาแล้วเกิดนะครับหลักๆก็คือเกิดแผลเป็นขึ้น นะครับแผลเป็นที่เกิดขึ้น เนื้อในจมูกนะครับไม่ใช่แผลแผลเป็นที่เห็นจากด้านนอกนะครับเนาะ ก็แบ่งตามสไลด์ที่ให้ดูนะครับก็ แผลเป็นที่เกิดขึ้นก็จะมีอยู่สองแบบคือเกิดจาก close technique นะครับ close ก็คือผ่าตัดแบบดั้งเดิมไม่ได้แบบ open เปิดออกนะครับ พวกนี้ก็จะมีเขาเรียก scar tissue หรือแผลเป็นค่อนข้างเยอะมากข้างในนะครับทำให้เกิดการหดรั้งดึง ทำให้จมูกเปลี่ยนรูปนะครับแหงนขึ้นนะครับ ซึ่งเจอบ่อยๆบ่อยมากๆเลยนะครับหรือแม้กระทั่งตัว แผลเป็นนี่มันรัดแกนนะครับทำให้ปลายซิลิโคนนี่อาจจะทะลุออกมานะครับก็ที่จะบอกคือลักษณะเฉพาะของการเกิดแผลหดรั้งนะครับแบบเนี้ยเจอในแบบไหนเยอะเยอะที่สุดนะครับส่วนใหญ่จะเจอในคนไข้ที่ผิวค่อนข้างมันๆนะครับ thick oil skin ผิวมันแล้วก็หนาๆนะครับพวกนี้มีโอกาสเกิดแผลเป็น หดรั้งแบบนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับถามวิธีป้องกันยังไงนะครับก็คือ ไอ้เรื่องไปแก้ลักษณะของผิวให้มันมันน้อยลงหนาบางหนาน้อยลงเนี่ยคงไม่ได้นะครับแต่ว่าเทคนิคในการผ่าตัดเสริมจมูกในขั้น ที่ได้ที่ได้ทำมาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเช่น หลีกเลี่ยงการผ่าตัดที่ไม่สะอาดเกิดการติดเชื้อซ้ำซ้อนหลีกเลี่ยงการผ่าตัดซ้ำบ่อยๆโดยไม่จำเป็นนะครับหลีกเลี่ยงการมีเลือดคั่งหลังผ่าตัดนะครับหลีกเลี่ยงการใช้ซิลิโคนที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับพวกนี้ ก่อให้เกิด ปัญหากับ พังผืดหรือแม้กระทั่งแผลเป็นรอบๆชิ้นซิลิโคนอย่างยิ่งนะครับ ทีนี้การเลือก คุณหมอและสถานพยาบาลที่ทำจึงสำคัญมากๆนะครับจึงไปเห็นว่าทำไม DRK ของเราพวกเราเนี่ยถึงเน้นเรื่องความสะอาดความมาเป็นมาตรฐานในห้องผ่าตัดความชำนาญของแพทย์นะครับการผ่าตัดที่รบกวนเนื้อเยื่อข้างเคียงให้น้อยที่สุด ทำให้เกิดแผลเป็นได้น้อยที่สุด นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ทำให้มันเท่ากับศูนย์นะครับที่จะไม่เกิดเลยแต่ว่าก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้บ้าง แต่มันน้อยถึงน้อยที่สุดนะครับถ้าจะเป็นไปได้นะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ ที่เราเจออีกอันนึงก็คือเรื่องของ open นะครับ open คือใช้กระดูกอ่อนนะครับผ่าตัดใช้กระดูกอ่อนนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามนะครับแล้วมันเกิดปัญหาเรื่องจมูกมันสั้นหดรั้งภายหลังพวกนี้เกิดจากอะไรนะครับหลักๆก็คือเกิดจาก กระดูกอ่อนที่นำมาใช้เนี่ยบริเวณปลายจมูกเนี่ยโดยเฉพาะครึ่งล่างเนี่ย มันไม่เพียงพอต่อการ support project ความพุ่งของปลายจมูกออกมานะครับหรือ ตัวกระดูกอ่อนที่ใส่เข้าไปมันเกิด ใส่ไว้ปกติแล้วครับแต่ว่าวันเวลาผ่านไปตัวกระดูกอ่อนมันไม่ได้มีชีวิตรอดอยู่นะครับทำให้เกิดการยุบตัว ของโครงสร้างของจมูกไปนะครับทำให้เกิดความผิดปกติ ในสไลด์ถัดไปนะครับเขาเรียกว่า polybeak deformity นะครับ deformity คือความผิดรูปนะครับ polybeak ก็คือตัวนกแก้วพอเรานึกถึงนกแก้วออกใช่ไหมครับที่ ตรงสันมันจะโด่งๆแต่ปลายมันยังงุ้มลง นะครับ polybeak deformity เนี่ยเกิดขึ้นใน ส่วนใหญ่ใน open rhinoplasty คือหรือการผ่าตัดจมูกแบบเปิดที่ไอตัวกระดูกอ่อนที่ support บริเวณปลายจมูกเนี่ยมีน้อยเกินไป หรืออาจจะใส่ไว้เดิมแล้วพอนะครับแต่ว่ามันเกิดการสลายไป ไม่อยู่ตัวนะครับเนาะก็เลยทำให้เกิดการยุบตัวแบบนี้ขึ้นนะครับซึ่งการรักษา จมูกสั้นหรือหดรั้งในทั้งสองแบบที่เล่ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบ close หรือ open เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะมาดู polybeak ก่อนนะครับรูป ซ้ายสุดของจอนะครับที่มีรูปแดงๆนะอันนี้คือตัวจมูกมันหดรั้ง นะครับเนาะ ปลายมันยังงุ้มลงนะครับเนาะอันเนี้ยถ้าจะแก้ก็ต้องแก้ที่โครงสร้างเป็นหลักเลยคือต้องเป็นการผ่าตัดเป็นหลักเลยนะครับเนาะ สไลด์ถัดไปนี่คือตัวอย่างคนไข้นะครับเนาะจากในเว็บเนาะ รูป ซ้ายมือของผู้ชมนะครับก็จะเป็นเขาเรียก polybeak deformity จะเห็นว่าสันจมูกสูง ปลายจมูกมันจะงุ้มลงมาหน่อยนึงนะครับหลายๆคนไปส่องกระจกส่องกระจกดูจมูกตัวเองก็จะเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้จมูก ผิดปกติของเราเป็นยังไงเดิมอาจจะไม่เคยเห็นนะครับแต่พอมาดูคลิปของพวกเราเนี่ยเรารู้เลยว่าตัวเองผิดปกติก็มีนะครับเนาะก็ ถ้าสงสัยยังไงก็ไลน์เข้ามาถาม Facebook เข้ามาถามหรือแม้กระทั่งเข้ามาเจอพวกเราก็ได้เนาะ รูปขวามือที่เห็นก็คือรูปแก้ไขนะครับหลังจากแก้แล้วเนาะครับอันนี้ก็ต้องผ่าตัดแก้เนาะ อ่าทีนี้มาดูการรักษาบ้างนะครับง่ายๆคือถ้าเป็น close เทคนิคเนี่ยที่ทำมาเสริมซิลิโคนแล้วเกิดแผลหดรั้งอะไรก็ตามเนี่ย นะครับเนาะถ้ามันพยายามนวดได้ก็นวดนะครับหรือ ไม่พยายามผ่าตัดได้จะยิ่งดีนะครับเพราะการผ่าตัดจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนการไปเพิ่มแผลเป็น โดยปริยายอาจจะเป็นการนวดช่วยเอานะครับหรือแม้กระทั่งฉีดยาบางตัว ช่วยสลายพังผืดนะครับงั้นการฉีดยาเนี่ยก็ต้องทำโดย คุณหมอนะครับเนาะไปฉีดเองไม่ได้นะครับอันตรายเนาะผลข้างเคียงของยามันก็มี นะครับและถ้ามันไม่ได้ผลจริงๆก็อาจจะลงลงเอยด้วยการผ่าตัด การผ่าตัดทำอะไรบ้างนะครับเช่น ไปปอกไปตัดเอาพังผืดออกนะครับหรือแม้กระทั่งเขาเรียก scoring เหมือนบังเนื้อเหมือนปลาหมึกอะครับแล้วก็ยืดมันออกมานะครับแต่พวกนี้ก็ยืดได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับ ส่วนถ้าแบบเกิดจมูกร้างจากการใช้กระดูกอ่อนมาก่อนเนี่ยวิธีเดียว ที่จะต้องทำคือการผ่าตัดแก้ไขนะครับซึ่งมันเริ่มต้นที่ฉีดยาเหมือนทำแบบ close คงไม่ได้อันนี้ผมแบ่งคร่าวๆนะครับเนาะอาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมานะครับเอาเป็นว่าส่วนใหญ่เนี่ย scar แผลเป็นที่เกิดจากการทำ close เนี่ยส่วนใหญ่จะพยายาม ถ้าเลี่ยงการผ่าตัดได้ก็จะเลี่ยงถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ค่อยผ่าตัดแต่ถ้าเป็นกระดูกอ่อนเป็นเรื่อง framework เนี่ยคุณไม่ต้องผ่าไม่ต้อง ไปฉีดเลยนะครับคุณข้ามมาที่ผ่าตัดได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ผ่าตัดคนนี้เนี่ยก็ต้อง ทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทำในสถานพยาบาลที่ มีความเป็นมาตรฐานปลอดภัยสะอาดนะครับเนาะเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด ทีนี้สุดท้ายก็จะให้ดูเคสตัวอย่างนิดนึงนะครับก็เป็นเคสรีวิวจมูกของเราของพวกเรานะครับซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะทำแบบ close technique นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเพียงพอแล้วนะครับยกเว้นบางรายที่โครงสร้างมันผิดรูปมากๆนะครับการทำ open จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ดังรูปนะครับ เนาะงั้นสไตล์ DRK ก็จะเน้นเป็นธรรมชาติเป็นหลัก เราจะไม่เน้นทรงที่มันสูงเกินเหตุปลายพุ่งจนเกินเหตุนะครับซึ่งสุดท้ายก็นำมาซึ่งปัญหาอย่างที่กล่าวข้างต้น นะครับไม่ว่าจะเป็นเกิดการหดรั้งหรืออะไรตามมาเนาะ โอเคเนาะก็ทั้งสองท่านก็สวยงามไปประกอบอาชีพการงานของตัวเองได้อย่าง สบายๆเป็นธรรมชาติ นะครับวันนี้ก็พาพวกเรามานอกสถานที่กันประมาณนี้นะครับแล้วก็ ถ้ามีอะไรก็ inbox เข้ามานะครับแล้วก็สอบถามเราเป็นการส่วนตัวได้หรือแม้กระทั่งมีซูมออนไลน์ก็ติดต่อทางแอดมินเข้ามาได้นะครับขอรหัสไปแล้วก็เราคุยกันตัวต่อตัวได้ นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ